สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะตอนนี้ดิฉันมีเวลาว่างพอที่จะมาอธิบายในเรื่องของการ อุทธรณ์ของฝั่งจำเลยที่ไอ้ไหลบอกว่า ฝั่งจำเลยเนี่ยยืนหนึ่งแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแค่ข้อเดียวเนี่ยจะยืนหนึ่งไหม ตามไปดูค่ะ ค่ะให้ทุกคนหยุดดูที่ภาพนี้นานๆหน่อยนะคะ แล้วค่อยไปดูที่ที่ฉันขีดแดงเอาไว้ส่วนนี้ฉันจะอ่านให้ฟังนะคะว่าที่การอุทธรณ์ของฝั่งจำเลยเนี่ย มันยื่นหนึ่งจริงหรือเปล่า เขาเขียนอันนี้เป็นเอกสารต้องดิฉันเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะหนึ่งการเขียนเนี่ยเหมือนกับการลอกสำนวนของผู้รู้กฎหมายมาดิฉันคิดว่าหวึงแหว่งผมซอหรือใหม่ไม่น่าจะสามารถเขียนได้อย่างนี้เองโดยที่ไม่ได้ลอกใครนะคะนอกจากเขาลอกอันนี้มาแล้วมันก็ยังมีภาพประกอบที่เห็นว่า ไอ้ส่วนที่เอามาเขียนเนี่ยมันมาจากเอกสารบางแผ่น ทีนี้เขาเขียนว่าด้วยความเคารพนะคะต่อคำพิพากษาศาลชั้นต้นข้าพเจ้าหมายถึงตัว ทนายของฝั่งจำเลยไม่เห็นพ้องด้วยกับคำพิพากษา ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ จากรายงานการสอบสวนนายวัชรินทร์หมายถึงพ่อแบมนะคะเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 7.30 น.นายวัชรินทร์ได้เตรียมอุปกรณ์ยาฆ่าหญ้าเพื่อเตรียมไปฉีดยาในสวนยางแล้วได้ขึ้นไปฉีดยาในสวนยางพาราหลังบ้านโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว กลับบ้านนะคะ เขาบอกว่าการ ให้การกับตำรวจให้การไว้เริ่มต้นว่าเวลา 7.30 น.ไปฉีดยาฆ่าหญ้าอันนี้เป็นการให้การกับตำรวจนะคะ ในการเขียนอุทธรณ์เขาบอกว่าต่างจากคำเบิกความในชั้นพิจารณาหมายถึงศาลชั้นต้นที่ระบุว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 นายวัชรินทร์ตื่นนอนในเวลา 6 นาฬิกาอาบน้ำแปรงฟันรับประทานอาหารเวลาประมาณ 7 นาฬิกาจะไปทำงานก่อสร้างบ้านนายโดหรือนายสุทินห่างจากบ้านประมาณ 1 กิโลเมตรโดยได้ขับขี่จักรยานยนต์ไปกับภรรยาของตนต่อมาได้พูดคุยกับนายโดประมาณ 5 นาทีและไม่ได้ทำงานจึงขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านมาใช้เวลาประมาณ 2 นาทีถึงบ้านเวลาประมาณ 7.20 ถึง 7.30 นั่นก็คือว่าที่เบิกความเริ่มเบิกความจาก ตั้งแต่ตื่นนอนแต่ที่ให้การเริ่มให้การตั้งแต่ ตื่นนอนมาแล้ว 7.30 กำลังเตรียมอุปกรณ์จะไปฉีดยาฆ่าหญ้า ตรงนี้เขาอุทธรณ์ว่าข้อเท็จจริงจากคำให้การชั้นสอบสวนกับข้อเท็จจริงในการเบิกความชั้นพิจารณา ขัดแย้งกันอยู่ในตัว เขาบอกว่าให้การอย่างหนึ่งเบิกความอย่างหนึ่งขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นการสอบสวนผ่านเวลาที่เกิดเหตุมาไม่นานน่าจะจำเหตุการณ์ได้แม่นยำกว่าชั้นพิจารณานั่นคือว่าควรจะเชื่อในชั้น ให้การกับตำรวจมากกว่า ซึ่งขัดแย้งกันอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นสอบสวนผ่านเวลาเหตุการณ์ได้ไม่นานน่าจะจำเหตุการณ์ได้แม่นยำกว่าชั้นพิจารณาที่ผ่านมา3 ปีเศษและในคำให้การไม่มีระบุว่าได้เดินทางไปบ้านเนโดแต่อย่างใดก่อนช่วงเวลา 7 นาฬิกาแต่ต่อมาในชั้นเบิกความกลับระบุว่าได้เดินทางไปบ้านเนโดจึงน่าเชื่อว่า นายวัชรีจะแก้ไขเพิ่มเติมถ้อยคำดังกล่าวเพื่อให้สอดคล้องกันช่วงเวลาที่ทำให้จำเลยที่หนึ่งซึ่งขณะนั้นยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในเรื่องฐานที่อยู่ อีกทั้งคำให้การในชั้นสอบสวนควรจะระบุเหตุการณ์ที่เดินทางไปในบ้านเนโดแต่ไม่ได้เอ่ยถึงทั้งที่เวลาผ่านมาไม่นานแต่ต่อมาเบิกความในชั้นศาลกลับมาระบุเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งที่เวลาผ่านมาถึง3 ปีเศษจึงเป็นเหตุให้ยังเคลือบแคลงสงสัยในพยานหลักฐานส่วนนี้ตามสมควร อันนี้เนี่ยนะคะ คือทนายจำเลยบอกว่า ให้การกับตำรวจกับเบิกความในชั้นศาลมีความขัดแย้งกันตามสมควร ดิฉันมองว่ามันไม่มีความขัดแย้งกันนะคะเพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดมากขึ้น ในการให้การกับตำรวจบอกว่า 7.30 นี่อยู่ที่บ้านแล้วก็เตรียม ที่จะฉีดยาฆ่าหญ้าเตรียมอุปกรณ์ไป แต่พอเบิกความเขาเล่าเรื่องก่อนที่ 7.30 ก็คือมีการไปบ้านในโดไปกับเมียไปอะไรยังไงแล้วก็พอกลับมาเวลาประมาณ เอาเป็นว่าประมาณ 7:30 น.เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ตรงกันว่ากลับมาถึงบ้าน 7:30 น.และความที่ไม่ได้มีงานบ้านในโดจึงได้มาเตรียมฉีดยาฆ่าหญ้าดิฉันไม่เห็นเลยว่ามันขัดแย้งกันตรงไหนเพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าจาก 7.30 แล้ว ทำอะไรตรงกันไหมไปเจออะไรตรงกันไหม ซึ่งจริงอยู่มันไม่มี ในการให้การในชั้นตำรวจเพราะว่าช่วงให้การในตำรวจเขาอาจจะตัดมาแค่จุดที่สนใจก็คือว่า ไอ้ที่ว่าไปเจอเห็นไอ้พวยเนี่ยตอนนั้นตัวเองทำอะไรอยู่ยังไงให้เล่ามาเฉพาะตรงนั้น แต่ถ้าเราเห็นในสื่อมีการพูดกันตั้งแต่ต้นๆทั้ง เมียของนายวัชรินทร์เองหรือเราเรียกกันว่าแม่แบมก็ได้เคยพูดกันตั้งแต่ในชั้นต้นๆว่า มีการออกไปหมายถึงพูดกันในสื่อนะคะพากันไปบ้านนายโด้ก่อนตรงนี้มีหลักฐานพอควร แล้วจากนั้นตอนเบิกความเนี่ยนายวัชรินทร์ก็มีพยานยืนยันพูดตรงกันก็คือ1เมียของนายวัชรินทร์เองที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน ก่อนที่จะกลับไปถึงบ้านตอน 7:30 น.กับตัวนายโดเองก็ได้ให้การว่าณเวลาตามเนี้ยคนเนี้ยก็มาจริงๆเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาอุทธรณ์ว่ามีความขัดแย้งกันมันไม่มีความขัดแย้งใดๆนะคะเพียงแต่ว่า ในการเบิกความมีรายละเอียดมากกว่าโดยการรวมเอาสิ่งที่เคยพูดไว้ ใน สื่อออกมา ขยายมากขึ้นว่าตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรบ้างจนถึง 7.30 ถึงได้ไปฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ตอนให้การไม่มีช่วงก่อน 7.30 แต่มันไม่มีความขัดแย้งกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าไปเบิกความว่ากลับมาถึงบ้านตอนเวลา ที่มันไม่ตรงกัน กับเรื่องฉีดยาฆ่าหญ้าเพราะฉะนั้นเรื่องการไปฉีดยาฆ่าหญ้ามันตรงกันนะคะ 7.30 ดิฉันถึงมองว่าอุทธรณ์ของฝั่งจำเลยเนี่ย มันไม่เฉียบคม เพียงแต่ต้องอุทธรณ์เพื่อลดทอนความน่าเชื่อถือเนื่องจากว่านายวัชรินทร์หรือพ่อแบม เขาบอกว่าเป็นพยานปากเอก เพราะว่า นอกจากจะได้เห็นแล้วยังได้พูดคุยในขณะที่ ยายเก็บฟืนได้แค่เห็นไม่ได้พูดคุย แต่ทั้งสองคน เห็นในช่วงเวลาต่อเนื่องใกล้เคียงกันเชื่อได้ว่าตัวจำเลยเนี่ยอยู่แถวๆนั้นจริงๆยายเก็บฟืนถึงได้เห็น เพราะมันเป็นช่วงแดนที่ต่อกัน เห็นไหมคะ ที่ดิฉันขีดเส้นแดงให้ดูเราจะเห็นว่า ไอ้เวลา 7.30 ที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ย เขาให้การไม่ได้ขัดแย้งกันเลยคือ 7.30 มาถึงบ้านแล้วก็เตรียมไปฉีดยาฆ่าหญ้า เพียงแต่ว่าการบอกกับตำรวจไม่ได้บอกว่าก่อนที่จะเตรียมการฉีดยาฆ่าหญ้านั้นไปทำอะไรมา ต้องดูว่าตำรวจถามอะไรอย่างไรถ้าถามว่าเช้านั้นทำอะไรยังไงบ้างให้เล่ามา คำถามมันอาจจะเป็นที่ว่า เห็นชัยพลเนี่ยตอนนั้นทำอะไรอยู่ถึงได้ไปเห็นชัยพลเล่ามาสิ เขาก็เล่าตั้งแต่ 7.30 ตรงนี้ตรงกันนะคะดิฉันมองไม่เห็นเลยว่า ถ้าเป็นทนายที่มีความ เก่งกาจจริงๆที่จะทำให้ลูกความของตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งในการอุทธรณ์ได้เนี่ยสิ่งที่เขายกขึ้นมา มันไม่มีความขัดแย้งใดๆนะคะเพียงแต่ว่าอันหนึ่งมีรายละเอียด ก่อนหน้า 7.30 อีกอันหนึ่งเริ่มจาก 7.30 ที่เหลือเหมือนกันหมดค่ะ